ข้อที่เจ็ดนะคะ จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดเป็น A ศูนย์ สอง สอง B แปด แปด ลบสอง และ C เก้า สิบสอง หก นะคะ คือข้อนี้เขาต้องการให้เราหาเป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมเนี่ยตามหลักของ cross vector นะคะ หรือว่าผลคูณเชิงเวกเตอร์เนี่ยบอกว่าถ้ามีรูปสามเหลี่ยมที่ตรงนี้เป็นเวกเตอร์ u ตรงนี้เป็นเวกเตอร์ v นะคะ เราจะได้พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ f u cross v นะคะ อันนี้เป็นสมบัติหนึ่งของ cross product เลยนะคะ ต้องทราบนะคะ ออกข้อสอบบ่อย พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ f u cross v นะคะจำเอาไว้ ก็ข้อนี้นะคะ เขาให้เป็นสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดสามจุด เราก็สมมุติเป็นจุดเหล่านี้นะคะ A คือ ศูนย์ สอง สอง B คือ แปด แปด ลบสอง และ C คือ เก้า สิบสอง หก นะคะ ข้อนี้เราสมมุติให้เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆจะใช้ด้านไหนก็ได้ เราจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ F A B cross กับ A C นะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ F A B cross A C แบบนี้นะคะ ก็เป็นหลักการเดียวกันนะคะ U cross V อันนี้ก็เป็น A B cross A C แต่ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องหาเวกเตอร์ A B ออกมาก่อน ซึ่งการหาเวกเตอร์ก็เคยทราบมาแล้วนะคะว่าหาอย่างไร หลักการหาเวกเตอร์จากจุดสองจุด ถ้าเรามี A เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง z หนึ่ง มี B เป็น x สอง y สอง และ z สอง นะคะ เราจะได้ว่าเวกเตอร์ เอ บี เนี่ยคือเอ่อเริ่มจากจุดสุดท้ายไปจุดเริ่มต้นนะคะ เป็น z สองลบ เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็น x สองลบ x หนึ่ง y สองลบ y หนึ่ง และ z สองลบ z หนึ่ง นะคะ เราจะเริ่มจากจุดสุดท้ายไปจุดเริ่มต้นนะคะ ต้องเป็นแบบนี้เสมอนะคะ อันนี้เป็นหลักสำคัญมาก เราก็จะได้เวกเตอร์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีแกน x y z ก็เริ่มแรกนะคะ หาเวกเตอร์ เอ บี เราก็จะได้เวกเตอร์ เอ บี นะคะ เป็นเริ่มที่จุด B นะคะ ก็เป็นแปดลบศูนย์ แล้วก็เป็นแปดลบสอง แล้วก็เป็นลบสองลบสองนะคะ ได้เป็นแปด หก ลบสี่ นี่คือเวกเตอร์ เอ บี นะคะ ต่อมาเป็นเวกเตอร์ เอ ซี จะเท่ากับเริ่มที่จุด C ไปจุด A นะคะ เป็นเก้าลบศูนย์ สิบสองลบสอง และหกลบสองนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า สิบ และสี่ นะคะ อันนี้คือ เอ ซี อันนี้ก็เราก็ได้สองอย่างแล้วนะคะ หรือเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เป็น A เวกเตอร์ เอ บี คือ แปด ไอ บวก หก เจ ลบ สี่ เค และเวกเตอร์ เอ ซี คือ เก้า ไอ บวก สิบ เจ บวก สี่ เค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ F เอ บี cross เอ ซี ดังนั้นเราก็หา เอ บี cross เอ ซี ก่อน จะได้เป็นใช้วิธีเดตนะคะ I ก็คือแปด J คือหก K คือลบสี่ นำสัมประสิทธิ์หน้าจำตัวเหล่านี้มาใส่ในช่องของตัวมันนะคะ แล้วก็ส่วน เอ ซี ก็เป็น เก้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็ลอกสองแถวแรกมา แบบนี้นะคะ การ cross ก็คูณจากลงล่างนะคะ คูณลงล่างเป็นบวก ใช้เหมือนเดตเลยนะคะ คูณขึ้นบนเป็นลบ คูณลงล่างก็เป็นหกคูณ สี่ ไอ บวก ลบสี่คูณ เก้า เจ บวกแปดคูณ สิบ เค นะคะ แล้วก็ลบด้วย เก้าคูณ หก เค ลบด้วย สิบคูณลบ สี่ เจ ขอโทษค่ะ I นะคะ แล้วก็ลบด้วย สี่คูณ แปด เจ แบบนี้นะคะ ก็ถ้าขีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามแถวลงมาเป็นบวกนะคะ แล้วก็ขีดขึ้นไปอีกสามแถว แบบนี้เป็นลบนะคะ แล้วก็คิดเลขออกมานะคะ ได้เป็น ยี่สิบสี่ ไอ ลบ สามสิบหก เจ บวก แปดสิบ เค ลบ ห้าสิบสี่ เค บวก สี่สิบ ไอ ลบ สามสิบสอง เจ แบบนี้นะคะ แล้วก็คิดออกมา จะได้เป็น เอ่อ เท่ากับ หกสิบสี่ ไอ ลบ หกสิบแปด เจ แล้วก็ บวกกับ ยี่สิบหก เค อย่างนี้นะคะ ก็ได้เป็นเวกเตอร์ เอ บี cross เอ ซี ออกมาแล้วนะคะ คือ หกสิบสี่ ไอ ลบ หกสิบแปด เจ บวก ยี่สิบหก เค ส่วนพื้นที่เขาต้องใส่ F ด้วยนะคะ ก็คือหาขนาดของเวกเตอร์นี้ออกมา หาขนาดของ เอ บี cross เอ ซี ก็เป็น root หกสิบสี่กำลังสองบวกลบหกสิบแปดกำลังสองบวกยี่สิบหกกำลังสองนะคะ ได้เป็นคิดเลขได้เป็น root เก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก นะคะ ก็คือ สิบแปด root ยี่สิบเก้า นั่นเอง เลขค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเราจะได้พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ออกมาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง F เอ บี cross เอ ซี ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สิบแปด root ยี่สิบเก้า นะคะ ก็คือ เก้า root ยี่สิบเก้า ตารางหน่วยนั่นเอง นะคะ ข้อนี้ก็ตอบได้ว่า เก้า root ยี่สิบเก้า ตารางหน่วยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หลักการในข้อนี้โดยสรุปนะคะก็คือต้องทราบสมบัติของ cross product นะคะว่ามีสมบัติที่ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง F เอ บี cross เอ ซี นะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องทำการ หาเวกเตอร์จากจุดเป็นนะคะ ก็คือหาจากจุดสุดท้ายไปจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นหลักการ ก็เมื่อเราหาเวกเตอร์จากจุดได้แล้วเนี่ย ก็ทำการ cross product ก็ทำการ cross กันนะคะ จะต้องทำการ cross กันเป็น ก็หลักการที่ง่ายที่สุดก็คือ ใช้ det มาช่วยในการหา cross นะคะ แล้วก็เมื่อ cross กันได้แล้วก็จะต้องหาขนาดของเวกเตอร์ที่ cross ออกมาได้นะคะ ก็คือนำสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวเนี่ยมายกกำลังสองแล้วก็มาบวกกัน แล้วก็ใส่ root นะคะ ก็จะได้เป็นขนาดของเวกเตอร์ แล้วก็เมื่อหาขนาดของเวกเตอร์ที่ cross กันได้แล้วก็มาใส่สูตรนะคะ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ก็จะได้เป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ออกมาแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ เก้า root ยี่สิบเก้า ตารางหน่วยค่ะ